สวัสดีครับณัฐพารวยสวัสดีครับวันนี้มีหุ้นสองตัวสำหรับคอปันผลหุ้นใหญ่นะครับที่เราต้องซื้อภายในวันนี้นะครับหนึ่งก็คือ Advance นะครับผมปันผลสี่บาทหกสิบเอ็ด สตางค์นะครับต่อหุ้นนะครับถือว่าก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับความน่าสนใจก็คือหุ้นราคาย่อลงมานะครับตลอดช่วงสัปดาห์นี้เลยนะครับผมย่อลงมาถึงสองร้อยสิบบาทนะครับ นะฮะวันนี้ก็ต้องเป็นวันซื้อเพื่อกินปันผลเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยจะขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วนะครับสถิติที่น่าสนใจนะครับปีที่แล้วนะครับก็อยู่ราวๆนี้ครับสองร้อยสิบบาทนะครับราคาหุ้นณวันปันผลปีที่แล้วนะครับหลังจากปันเนี่ยลงมานิดหน่อยนะครับลงมาก็ไม่นิดละครับประมาณสิบบาทนะครับลงมาสิบบาทแล้วก็ไต่ขึ้นไปนะครับอ่าสำหรับคอปันผล Advance นะครับก็วันนี้ต้องซื้อนะครับแล้วก็ดูสถิติไว้นะครับตอนหลังๆเนี่ยแนวต้านระดับระดับสองร้อยเนี่ยสองร้อยยี่สิบเนี่ยเป็นแนวที่แข็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเล่นรอบได้ก็สองร้อยยี่สิบก็พยายามขายนะครับผมดูงบมาห้าปีเนี่ย Advance เนี่ยงบเท่าๆกันทุกปีเลยครับเพราะฉะนั้นก็ลงมาซื้อขึ้นไปสองร้อยยี่สิบขายแต่ว่าวันนี้เราต้องซื้อรับปันผลสำหรับคนที่ชอบปันผลครับ อีกตัวหนึ่งนะครับปตท.สผ.นะครับก็เปิดประเดิมปันผลนะครับ วันจันทร์เช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องซื้อแล้วนะครับเพื่อวันจันทร์ขึ้นเคลื่อนไหว เอ็กซ์ ดี นะครับปตท.สผ.ปันผลห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อหุ้นนะครับ นะฮะก็ถือว่าราคาขึ้นลงตามน้ำมันแหละครับแล้วก็ปันผลก็เป็นผลพลอยได้นะครับตัวสผ.ก็สวิงเหวี่ยงไปตามราคาน้ำมันนะครับความน่าสนใจของปีที่แล้วก็ นะครับ พอปันผลปุ๊บราคาน้ำมันลงครับก็เลยลงมาพักหนึ่งครับแล้วก็เนี่ยแหละครับสวิงตามน้ำมันนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับเพราะนั้นใครชอบก็ซื้อวันนี้เพื่อปันผลครับส่วนปตท.ประกาศแล้วเดี๋ยวจะมีในรอบหน้านะครับวันนี้เอาสองตัวไปก่อนนะครับซื้อนะครับรับปันผลวันจันทร์ครับผม